วันนี้เราก็จะมาทำ น้ำหมักกล้วยน้ำว้านะคะ ไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาทำอะไรนะอ่ะ
หมักกล้วยน้ำว้า
อันขวดใหญ่ๆก็น้ำตาลที่ต้มสุก อันนี้ก็กล้วยปาดนะครับ
ต้มสุกแล้ว
กล้วยปาด อันนี้ก็กล้วย นี่อันนี้อันที่เสร็จแล้วนะครับ นี่
แล้วก็มี ดูวิธีการปอกกล้วย
นี่ครับวิธีการปอกกล้วย
จะไม่ให้ กล้วยตัวที่เราลงไปหมักนี่ติด โดนมือเราไง อาจจะปนมีสิ่ง ปนเปื้อน ไว้เก็บไว้ให้ คนที่บ้าน กินเอง ทำเองกินเอง ถ้ากล้วยมีตำหนิก็ให้ปาดทิ้งเลย มันจะได้ไม่เน่า เวลาเราหมักลงไปแล้วมันจะไม่ได้เน่า
ต่อไปนะครับก็จะเทน้ำตาลที่สุกแล้วใส่กล้วยที่เราปาดไว้นะครับ เทกันเลย
พออายุกล้วยได้1 เดือนแล้วก็ นำ มาใช้ได้ โลข้างหลังก็ทำได้ประมาณ 5 วัน
หมดแล้ว
โอเค เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวพออายุเขาครบ1 เดือน จะเอา2 ขวดโหลนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ